คุณยายหมีแม่เลี้ยงแอฟ ทักษอรโพสต์ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ยังรักคุณตาอนุสรณ์เริ่มเขียนได้เป็นคำ หลายคนคงทราบกันดีว่าขณะนี้ทางด้าน แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญนั้นได้ครองตัวเป็นโสดมานานหลายปีแล้ว หลังเลิกกับอดีตสามีสงกรานต์ เตชะณรงค์ซึ่งปัจจุบันทางด้านแอฟ ทักษอรก็ได้ดูแลลูกสาวน้องปีใหม่ เป็นซะส่วนใหญ่โดยมีคุณพ่ออย่างคุณตาอนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ คอยดูแลทั้งลูกสาวและหลานสาวอยู่ด้วยเช่นกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ สี่ เดือนทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ไขศรี ภักดิ์สุขเจริญ หรือคุณยายหมีไขศรีซึ่งเป็นแม่เลี้ยงแอฟ ทักษอรได้ออกมาโพสต์คลิปของสามี คุณตาอนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญขณะที่กำลังทำกายภาพบำบัดอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า back on his feet again my fight ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่ากลับมายืนขึ้นอีกครั้งสู้ๆนะ และเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน หกสี่ ทางด้านคุณยายหมีได้ออกมาโพสต์รูปของคุณตาอนุสรณ์ ขณะที่กำลังนั่งอยู่บนรถเข็นมองออกไปนอกหน้าต่าง พร้อมกับเช็คอินที่โรงพยาบาลศิริราช และได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า going back home Hashtag day หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล่าสุดทางด้านคุณยายหมีได้ออกมาโพสต์รูปภาพข้อความที่เขียนคำว่า รักพร้อมกับรูปภาพของคุณตาอนุสรณ์ชู สามนิ้วขึ้นมาโดยมีเหล่าบรรดาแฟนคลับแห่เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างท่วมท้น ทั้งนี้ยังไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณพ่อของแอฟ ทักษอรกันแน่